สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละ1ตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลกัลโช่ เซเรียอาอิตาลียูเวนตุสพบกับซาแลนิตาน่าครับ แข่งในเวลา 1:45 นาทีไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มที่ฝั่งของยูเวนตุสกันก่อน ฟอร์มไม่ค่อยดีนะ เกมล่าสุดก็แพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงมาในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย แม้ในลีกจะไม่แพ้ใครใน 5 เกมแรกแต่ชนะได้แค่ 2 เกมเท่านั้นครับ ที่เหลือเสมอทั้งหมด สภาพทีมในเกมนี้ตัวเก่งๆ อย่างเคียซ่า ดิมาเลีย ป็อกบา พวกนี้ยังเจ็บทั้งหมดเลยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างวอเซกเชสนี่นี่ก็ยังไม่พร้อมครับ เกมนี้ก็น่าจะใช้มาเตียเปรินลงเฝ้าเสาแทนแหละ ก็น่าจะไปพึ่งการประสานงานของแนวรุกเลยครับ ฟิลิปคอสติด ดูซานวลาโฮวิด อาคาดิอุสมิลิก พวกนี้ก็ต้องไปพึ่งผู้เล่นพวกนี้ในการทำประตูเลยครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนซาลานิตาน่าทีมนี้ก็หนักเสมอเหมือนกันครับ แข่งไป 5 เกมชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมล่าสุดก็เสมอเอมโปลี2-2 ไม่แพ้ใครมา 4 เกมแล้วแต่ก็หนักเสมออย่างที่ผมบอกไป ตัวเก่งอย่างฟองลิเบรี่อันนี้ก็ไม่พร้อมนะ น่าจะยังไม่ฟิตครับ ถ้าเทียบตัวผู้เล่นแล้วเนี่ยยังไงยูเวนตุสก็ยังดูดีกว่าอยู่นะ แต่ผลงานพักหลังมันฝืดจริงๆอะสิ แต่ยังไงก็คงหวังชนะในเกมนี้แหละครับ เพื่อเรียกความมั่นใจซาลานิตาน่าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแพ้ในช่วงหลังแต่คู่แข่งเขาก็ไม่ได้แข็งแกร่งครับ เกมนี้ยังมองว่ายูเวนตุสน่าจะดีกว่านะ แม้ว่าต้องชนะมากกว่า 1 ประตูก็ตามครับ วันนี้ชอบและก็เชียร์ยูเวนตุสใครอยากร่วมสนุกกีฬาฝากไว้ด้วยนะครับ Alpha88 LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ครับ ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ